สวัสดีเจ้าหมู่เฮา วันนี้มาตำมะนุนเจ้า หน้ามะนุนก็กิ๋นมะนุนเนาะ ตะกี้เฮาเจียวน้ำกะปินะเจ้า กับอันมะเขือส้มลงไปแล้วเนาะ ใผมักฮาก็ใส่ไปนะเจ้า อันนี้เฮาใส่กะปิกับไอ้มะเขือส้มแก่นน้อยนะเจ้า กับมะนุนเจ้า มะนุนหนุ่มเนาะ เอาไปซอยแล้วไปต้มในน้ำเดือด เอาจ๋นมันเปื่อยนะเจ้า แล้วก็จะเอามาปอกเปลือกมันออก เอาแก่นมันขว้างเนาะ แล้วก็อันเจียวน้ำกะปิเจ้า มักฮาก็ใส่เนาะ ใส่บะเขือส้มแก่นน้อยเจ้า เฮาก็จะเอามาต๋ำตุ๋นกั๋นเนาะ พริกของเฮาก็วันนี้ก็มีพริกแห้งเจ้า มีข่าเจ้า ข่าเหียสี่ห้าแว่นเนาะ ขาวหอมแดงเจ้า แล้วก็เฮาจะเอาอันมะนุนกะปิเนาะ มะเขือส้มมาสูนกั๋นเจ้า ต๋ำหม้อก็มันลับบะเบ็บนั่นนะเจ้า จิ้มมาก่อนเป๋นไงบ้าง จับแล้วเจ้า ต๋ำหน่อยเนาะ หื้อมันเหลืองหน่อย ก่อนหน้านี้มะนุนออกแล้วนะเจ้า วันนั้นแก๋งมะนุนไปแล้ว วันนี้ว่า เออ อยากกิ๋นตำมะนุนนี่ก่ะ ตำมะนุนลำๆ ค่ะเจ้า หมดได้แล้วเนาะ เอาแล้ว เฮาก็จะมาผ่อส่วนผสมอย่างอื่นของเฮานะเจ้า ในขันโตกเนาะ เมื่อกี้ก็ได้คั่วหมี่หอมละไว้ละกำแล้วนะเจ้า ตี้ขันโตกของเฮาก็ได้เตรียมไว้ตะกี้นะเจ้า ก็จะมีหมี่หอมนะเจ้า หรือว่าหอมคั่วเนาะเจ้า อันนี้ไว้ผูกมะลุนเจ้า แล้วก็อันนี้มีผักป้อมใบหอมเนาะ อันนี้เจ้าล้างซอยเรียบร้อยละ นี่ใบบักขูดมะนาวนะเจ้า ใผมีก็เอามากับเนาะ อันนี้เฮาแก้ต๊องเจ้า บางทีต๊องอืดต๊องเฟ้อเนาะ เฮากิ๋นแล้วเฮาไล่ลม เพราะมะนุนมันฝาดเนาะ เนี่ยแคบหมูเจ้า เอามาแอมตวยเนาะเจ้า ตะกี้หมี่หอมเนาะ น้ำมันมีในหม้อขางเรียบร้อยละ เดี๋ยวเฮาก็จะมาคั่วน้ำมันกั๋นเนาะ ตำมะนุนของเฮาก็จะมีรสเผ็ดเจ้า ของพริก ของหอมแดง หอมเตียมเนาะ ก็จะมีเก็มน้อยๆ ของกะปิ ของเกลือเฮาเนี่ยก่ะเจ้า ก็จะมีส้มของมะเขือส้มเนาะ ก็จะมีฝาดมะนุนเจ้า เดี๋ยวรอน้ำมันฮ้อนสักกำเนาะ เฮาก็จะเอาไปจ่า ใผมักพริกนะเจ้า มักเผ็ดเนาะ ก็ทอดพริกกับตวยก็ได้เนาะ อันนี้มะนุนแก่นมะฮังมะนะเจ้า แก่นเนาะ พอดีมะนุนตี้บ้านเฮามีอะก่ะ กิ๋นกับใบบักขูดมะนาวเจ้า กับแคบหมูเนาะ กับข้าวนึ่งเจ้า เหมาะ น้ำมันตี้เฮาเหลือตี้หมี่หอมตะกี้เฮาก็จะเอาเนี่ยเจ้ามาส้มเหมือนกั๋นเนาะ ใผตี้บ่มักก็บ่ต้องส้มเนาะ มักเมืองๆ นะเจ้า บางคนมักเปิ้นก็จะซอยหอมแดงใส่มะลุนเนี่ยก่ะ คั่วหื้อมันหอมๆ เนาะ คั่วมันหอมๆ สักกำนะเจ้า อันนี้เฮาก็จะปลดละ ก็จะคลุกผักป้อม ใบหอมเหีย แล้วก็ใส่หอมคั่วไปแล้ว แล้วก็สีตี้เฮาได้นี่มันก็จะได้สีจากพริกนะเจ้า แล้วก็สีจากบะเขือส้มเจ้า คั่วมันแห้งสักกำเจ้า รอน้ำมะนุนแห้งสักกำเนาะ หน้านี้หน้ามะนุนแล้ว ไปกาดไปลีบ้านใผมีมะนุนก็เอามาแก๋งกั๋นเน่อ เอามาต๋ำกั๋นเน่อ กำก่อนนะ เป๋นไงบ้าง จับพอดีจ้ะ เผ็ดส้มเนาะ เค็มน้อยๆ เรียบร้อย ป้อมใบหอมลงไปเนาะ ใส่ผักป้อมลงไป นี่ก็คลุกหน้าให้หน่อย โอเค หมี่หอมก็ใส่นะเจ้า ดูจะตักไว้ให้ผ่อเนาะ ถ้าคลุกหมี่หอมไว้หน่อยให้มันสวยงาม โอเคเจ้า ต๋ำมะนุนบ้านเฮานะเจ้า เรียบร้อยเจ้า เฮาได้ปะกั๋นคลิปหน้านะเจ้า